สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในมื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้วนะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมในช่วงยามเช้าก็มีแดดนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกนะครับมีฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้เนาะนะครับก็สมควรอยู่นะครับไปแห้งเติบอยู่นะครับก็คลายร้อนไปหลายเติบนะครับในช่วงกลางเว้นนี่สิมีแดดนะครับแดดกาเลยนะครับก็สิร้อนนะครับตอนกลางวันเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับจับคู่เด่นเลยนะครับเนาะสำหรับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับในหลักสิบนั่นมาน้ำกันนะครับเนาะหลักสิบล่างมาด้วยกันนะหนึ่งสามสามหนึ่งมาน้ำกันนะครับหลักหน่วยนั่นลดไปหนึ่งสูตรนะครับเข้าสองสูตรเอานะครับเดี๋ยวเฮาสิจับสองสูตรลองเบิ่งในงวดนี้ในสำหรับหลักหน่วยเนาะเดี๋ยวเราจะเบิ่งหลักสิบก่อนนะครับเฮาเดี๋ยวใส่เลขสามสูตรเลยนะครับในหลักสิบในงวดที่ผ่านมานะครับเอานะครับเดี๋ยวเฮาเปลี่ยนวันที่ให้เพื่อนๆก่อน <laughs> ในเลขบนเมื่อวานนี่เขียนวันที่ผิดนะครับ นี่นะครับเนาะหลักหน่วยบนนะเขียนวันที่ผิดนะครับ มันจะต้องเป็นอัน มันจะต้องเป็นอัน วันที่หนึ่งนะครับบนวันที่สิบหกเนาะ นะครับวันที่หนึ่งนะครับ นะวันที่หนึ่งเนาะ <laughs> วันที่หนึ่งเอาโอเคนะครับวันที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเขียนวันที่ผิดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโมเมนต์สิบหกเลยวันที่หนึ่งเพิ่งจะวันที่หนึ่งเองนะครับเนาะนะครับเอาไปเบิ่งเลขล่างกันเลยนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเฮาใส่เลขสามสูตรนะครับ นะครับสำหรับหลักสิบล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะก็ใส่เลขสองสามสูตรนะครับสามสูตรชนกันมาสี่ตัวชนกันมาสี่ตัวมาทำกันนะครับสามหนึ่ง นั่นนะครับเนาะเลขออกสามหนึ่งสามหนึ่งมาด้วยกันสูตรห้าตัวกับเข้ามานะครับเนาะสูตรสามตัวกับเข้านะครับสูตรสามตัวเข้าหนึ่งสามอันนี้ก็หนึ่งสามนะครับสูตรสามตัวเข้าเนาะนะครับสำหรับในเลข หลักสิบล่างนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งเลขสามสูตรนี่ครับสามสูตรนี้นะครับจะได้ออกมาจากโตนะครับในงวดนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสูตรที่ หนึ่งเลยนะครับเนาะ ไปสูตรที่หนึ่ง นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับผมในสูตรนี้นะครับเนาะเดินยาวนะครับเนาะสามสิบสองงวดสามสิบสามงวดพันนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขหลักสิบนะครับในสูตรที่หนึ่งนี่เดินดีมากเลยนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่ง นะครับ เดินยาวนะครับเนาะเดินยาว นะครับ เดินยาวไม่หลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะนะครับ นะครับไม่หลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะ ในสามสิบสองงวดนะครับสามสิบสามงวดผ่านนะครับเนาะนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสี่นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสี่ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะสามหนึ่งนะครับเลขสามตัวนี้ก็ไปที่หลัก สิบนะครับเนาะไปที่หลักสิบ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมานะครับเนาะได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นะครับการประมวลผลกันแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับ แนี้นะครับตามตำแหน่งนี้นะครับเนาะเอาประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตำแหน่งที่ประมวลผลนะครับหลักสิบบนนะครับคือเลขศูนย์สองครั้งนะครับก็ได้ศูนย์นะครับหลักหน่วยบนคือเลขสี่นะครับเลขสี่เนาะนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับคือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง นะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขแปดนะเลขแปดเนาะเลขแปด นะครับแล้วก็ร้อยครั้งที่สองก็เลขศูนย์นะครับสองเทียก็ได้ศูนย์นะครับ นะครับแล้วก็สิบครั้งที่สองคือเลขหนึ่งสองเทียได้สองนะครับได้สอง บวกหกคงที่นะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าบวกหกเป็นหนึ่งได้หนึ่งนะครับนับไปแปดโตนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสูตรที่หนึ่งได้ไปที่โตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับมาเป็นตัวนี้ต่อไปนะครับมาเบิ่งสูตรที่สองนะครับในสูตรที่สองนะครับแปดโตเช่นเดียวกันนะครับในสูตรที่สองนี้ก็เดินยาวนะครับเนาะนะครับมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับสะดุดตั้งแต่งวดซีซีนะครับเพียงงวดเดียวแล้วก็เดินต่อนะครับยาวนะครับเนาะ เดินต่อยาวเลยนะครับ นะครับเดินต่อยาวนะครับเนาะ มาถึงงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะก็เลขออกไปที่สามหนึ่งนะครับก็เลขสามมานะครับเนาะเลขสามมาก็มาถึงสองตัวนะครับเลขหนึ่งก็มานะครับ สามมานะครับเนาะ นะครับเราในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับตำแหน่งห้อยใส่หลักพันนะครับ เอาใส่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะครับตำแหน่งที่หนึ่งหลักหมื่นก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับหลักสิบบนสามครั้งคือเลขศูนย์สามเทียก็ได้ศูนย์ นะครับ หลักสิบล่างคือเลขสามนะครับเลขสาม นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งคือเลขเจ็ดสองเทียนะครับเจ็ดสองเทียเป็นสี่นะครับ นะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขสองนะครับเลขสองเลขสองบวกสี่คงที่นะครับ บวกกันไปเลยนะครับหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์บวกสี่ได้สี่ได้สี่นะครับ สี่บวกห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับบวกหนึ่งทั้งหมดนะครับบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับได้ห้าเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ นะครับ ในไปที่ตัวนี้เนาะต่อไปสูตรที่ สามนะครับเนาะสูตรที่สาม นะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับก็เดินยาวขึ้นกันนะครับสูตรที่สาม นะครับสูตรที่สามนะครับเพื่อตัวนี้เนาะครับ ในสูตรที่สามเนี่ยกับแปดตัวเช่นเดียวกันนะครับสูตรที่สามนี้เป็นสูตรที่เดินดีไม่หลุดเลยนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่หลุด นะครับเดินยาวเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับ เดินยาวนะครับไม่หลุดเลยนะครับสำหรับสูตรที่สามนะครับเนาะนะครับ ต่อมานะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะครับก็ไปที่ นะครับ เลขสามเนาะ เลขสามตัวสุดท้ายเลยนะครับ ไปที่หลักสิบ นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะนะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ นะครับการประมวลผลกับหมื่นพันนะครับหมื่นพันนะครับหมื่นก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับ หลักพันก็คือเลขแปดนะครับหลักพันคือเลขแปด นะครับหลักพันคือเลขแปดนะครับแปดเนาะ นะครับหลักสิบล่างก็คือเลขสาม สองเทียบเป็นหกนะครับ หลักหน่วยล่างก็เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสี่เลขสี่ หลักร้อยครั้งที่สี่ก็เลขสี่อีกนะครับเลขสี่อีกเนาะสี่บวกหนึ่งคงที่นะครับบวกกันเลยหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม เจ็ดบวกหกเป็นสามนะก็หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้าได้ห้านะครับ นะครับหกเจ็ดเก้านะครับเนาะนะครับบวกสองบวกหนึ่ง นะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ นะครับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ สำหรับหลักสิบนะครับสูตรนี้เดินดีมากนะครับเนาะก็มาด้วยกันหลายงวดนะครับสำหรับใน ตัวที่เทียบชนนะครับเนาะตัวใดจะมาเป็นตัวใดนะครับตัวใดที่ชนสามสูตรเอาตัวที่ชนสามสูตรเนาะนะครับก็ไปที่เลขหนึ่งนะครับมีหนึ่งนะมีหนึ่งเนาะ มีหนึ่ง นะครับ มีสองไหมมีสองนะครับ มีสามไหมสามไม่มีนะครับ สามมีสองสูตรสูตรนี้ไม่มีสามมีสี่ไหมมีสี่ สี่ไม่มีนะครับหนึ่งสองสูตรนี้ไม่มีสี่ นะครับมีห้าไหมมีห้ามีห้านะครับเนาะ มีห้า หกมีไหมนะครับหก หกสูตรนี้ไม่มีมีสองสูตรนะหกเนาะ เจ็ดนะครับมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด แปดมีไหมแปดแปดมีสองสูตรสูตรนี้ไม่มีแปดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นได้เลขไปสี่ตัวหนึ่งสองห้าเจ็ด นะครับได้ไปที่หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด นะครับในงวดที่ผ่านมามาน้ำกันเลขสี่ตัวนี่นะนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้สี่ตัวก็มาด้วยกันในสามหนึ่งนะครับเนาะต่อไปเฮาสิเบิ่งหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ มันเข่าสองสูตรนะครับเข้าไปสองสูตรคือสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเนาะที่เข่านะครับเพราะว่ามันจะมีเลขหนึ่งอยู่นะครับเนาะมีเลขหนึ่งอยู่นะครับ หนึ่งและสองนะครับนะครับเพราะจะเอามาสองสูตรนี้ แต่นะครับเนาะนะครับในสูตรที่สามนี่นะครับมันก็เพิ่งสิหลุดเป็นงวดแรกนะครับเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกนะครับทั้งหมดสามสูตรนี่นะครับสูตรนี้หลุดเป็นงวดแรกนะครับถ้าเขาจับเอานะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะมันก็หลุดมาสองงวดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะจับเอาสองสูตรนะครับจับเอาสองสูตรนี้นะครับสองสูตรนะครับเอาสองสูตรนี้นะครับสูตรนี้พักไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าสองงวดแล้วนะครับเนาะสองงวดแต่งวดที่ผ่านมาเข่า งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข่า เดี๋ยวเราสองสูตรนี้เนาะนะครับวันนี้หลุดไปแล้วนะครับในสูตรนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับเนาะเอาสองสูตรสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นแปดตัวเช่นเดียวกันนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ก็ไม่หลุดเลยนะครับไม่หลุดนะครับเดินยาวนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับนะครับเนาะ นะครับก็เดินยาวมานะครับเนาะ เอามีหลุดหนึ่งงวดนะครับงวดสี่สองเนาะนะครับหลุดงวดสี่สองสามหนึ่งเข้ามาอีกนะครับสามหนึ่งเข้ามาอีกนะครับ เอาหนึ่งสนอก นะครับหนึ่งนะครับมาที่หลักหน่วยนะในงวดที่ผ่านมานี้นะครับหนึ่ง นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับงานประมวลผลของเราเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวเราเสมาทวนอีกรอบนึงนะครับเพื่อบ่ให้มันผิดพลาดนะครับ นะครับเราสิใส่หลักพันนะครับเนาะตำแหน่งที่หนึ่งหลักพันหลักพันคือเลขแปดนะครับเลขแปดเนาะครับเลขแปด นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่สองก็ร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งคือเลขสี่นะครับเลขสี่เนาะ นะครับแล้วก็สิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็คือเลขสองสองเทียเป็นแปดเออเป็นสี่สองสองเป็นสี่นะครับเนาะแล้วก็ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เนาะนะครับ สองครั้งก็จะเป็นศูนย์นะครับหน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ดหนึ่งครั้งนะครับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหกนะครับเลขหก บวกห้าคงที่นะครับเนาะ แปดบวกสี่ แปดบวกสี่มันเป็นสองสองบวกสี่เป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสามสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสี่นะครับสี่ก็บวกหนึ่งไปเลยนะครับบวกหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้บวกหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับมาบวกสองตัวสุดท้ายเนาะนะครับ นะครับได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์บวกสองเป็นสองนะครับในสูตรหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะได้ออกมาเป็นตัวนี้ต่อไปสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองตัวนี้นะครับก็เดินนะครับเดินยาวเลยนะครับเนาะนะครับในสูตรที่สอง ในหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างสูตรที่สองนะครับเนาะเดินยาวนะครับ แล้วก็เดินมานะครับจนมาหอดงวดล่าสุดนี้ก็เป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับไม่หลุดเลยนะครับเนาะตัวนี้เนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นก็ไปที่เลขหนึ่ง มาที่หลักหน่วย นะครับ นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า นะครับการประมวลผลนะครับเนาะใส่ หลักสิบบนสามครั้งก็คือเลขศูนย์สามเทียได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับหลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่งนะครับแดดซองแล้วนะครับหนึ่งนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดนะครับเลขแปดเนาะนะครับ แล้วก็ หลักสิบครั้งที่สองสองเทียก็คือเลขหนึ่งสองเทียได้สองนะครับได้สอง นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขหกนะครับเลขหก บวกสี่คงที่นะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกแปดหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกสองเป็นหนึ่งหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งได้หนึ่งนะครับ นะครับบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับแล้วก็บวกสองนะครับเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะครับนะครับได้ไปที่ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าเอาเอาสองสูตรนี้เลยนะครับสองสูตรนี้เทียบชนเลยนะครับ เพราะว่าหลักสิบมันได้หน่อยนะครับหลักสิบมันได้น้อยอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับเอาที่มาเทียบสองสูตรนี้นะครับถ้าเทียบสองสูตรนี้นะครับจะมีเลขใดบ้างนะครับเนาะตัวที่หนึ่งมีเลขสี่ไหมมีเลขสี่ครับ มีเลขสี่เนาะ เลขห้ามีไหมเลขห้าไม่มี เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า ศูนย์ไม่มีมีสอง นะครับเพราะฉะนั้นจะได้เลขไปหกตัวนะครับเนาะหกตัวสี่หกเจ็ด แปดเก้าสอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าสองนะครับสำหรับหลัก หน่วยนะครับได้หกตัวนะครับสี่ หก เจ็ด แปดเก้าสอง แปดเก้า สองนะครับได้หกตัว นะครับ สี่หกยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่คู่นะครับเนาะ ถ้าจับคู่กันได้ยี่สิบสี่คู่นะครับยี่สิบสี่คู่เดี๋ยวจับคู่เลยนะครับเนาะ นะครับเนาะได้ออกมาเป็นยี่สิบสี่คู่นี้นะครับเนาะ นะครับยี่สิบสี่คู่นะครับเนาะนะครับ ในล่างในงวดนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับเนาะน่าจะมาล่างนะครับนะครับถ้าตัวที่มันชนก็คือเจ็ดนะครับมีเจ็ด เจ็ดและสองนะครับ มีสองตัวที่ชนหลักสิบนะครับ มีเจ็ดแล้วก็มีสองนะครับ มีเจ็ดแล้วก็มีสองตัวที่ชนนะครับเนาะหรือจะเป็นสองห้าหรือสองเจ็ดนะครับ สองห้าสองเจ็ด นะครับหรือจะเป็นห้าสองเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับมันมาด้วยกันนะ สี่ตัวนี่มานำกันนะครับ สี่ตัวนี้มาด้วยกันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งแต้มรวมนะครับเราจะไปดูแต้มรวมนะครับเพื่อที่มาจับตัวเด่นนะแต้มรวมนะครับแต้มรวมเราจะไปสูตรที่ หนึ่งนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเขาใส่เลขสองสูตรก็เข้าไปที่สี่แต้มนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะเขาใส่เลขสองแต้มนี่นะครับ ใส่แต้มสองสูตรนะครับเนาะแล้วก็ชนกันมาห้าตัวนะครับชนกันมาห้าตัวก็นะครับสามหนึ่งก็มาที่สี่แต้มนะ นะครับสามหนึ่งเข้าไปที่สี่แต้มนะครับ แต่ว่าเลขของเขามันเป็นตัวกลับนะครับ ตัวกลับมันเป็นหนึ่งสามนะครับ เลขออกสามหนึ่งนะครับเข้าสี่แต้มเนาะนะครับในตัวที่เป็นเลขแต้มนี้ก็เข้านะครับเดี๋ยวเรากสีมา จับแต้มร่วมนะครับเนาะว่าสีเด่นไปที่ตัวใดนะครับ แต้มร่วมสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับก็เดินยาวนะครับในปีหกหกก็เดินดีนะครับเนาะ เดินดีก็จะมาสะดุดบ้างในปีหกเจ็ดนะครับก็มีสะดุดหกหนึ่งนะครับงวดหกหนึ่งนะครับเนาะหลุดนะครับ แล้วก็มาหลุด งวดเก้าศูนย์นะครับหลุดงวดเก้าศูนย์แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เขามาอีกนะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะก็ไปที่สามหนึ่ง นะครับสามหนึ่ง สามหนึ่งนะครับ นะครับสามหนึ่งก็เข้าไปที่สี่แต้มนะครับ สี่แต้มนะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ นะครับเนาะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อไปเราจะเบิ่งสูตรที่สองนะครับ แต้มรวมสูตรที่สองนะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะนะครับ สูตรนี้เดินมาสามปีนะครับปีหกเจ็ดนี่เป็นปีที่สามนะครับ เดินมาสามปีนะครับในสูตรนี้นะครับ ปีหกเจ็ดเป็นปีที่สามนะครับเนาะนะครับก็มีสะดุดนะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่เข้ามาอีกนะครับเข้ามาอีกก็คือสามแต้มนะครับ เอ้ยสามหนึ่งสี่แต้ม สี่แต้มนะครับ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หก เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับการประมวลผลหลักหมื่นบวกหกคงที่นะครับเนาะได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่งนะบวกบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะครับเนาะก็จะได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งแต้มนะครับว่าเด่นไปที่ตัวใดนะครับอ๋อแดดซองนะครับเนาะแดดซอง ครับก็จะเด่นไปที่หกนะครับ เด่นไปที่หกนะครับแล้วก็เจ็ด นะครับแล้วก็เก้าแปดไม่มีเนาะแปดไม่มีมีเก้า เก้ามีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง นะครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแต้มนะครับเนาะ นะครับได้ไปที่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับหก เจ็ด เก้า ศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ได้หกตัวนะครับ แต้มได้หกตัวนะครับจับเลยนะครับเนาะจับเลยนะครับ ถ้าจับนะครับเนาะนะครับ นะครับขยายจากน้อยไม่เห็นนะครับเนาะนะครับถ้าจับแต้มนะครับเนาะเข้ากับสี่ นะครับ หนึ่งสี่ ห้าแต้มไม่มีนะครับ หนึ่งหกเข้าเจ็ดแต้ม นะครับหนึ่งเจ็ดแปดแต้มไม่มีหนึ่งแปดเก้าแต้ม หนึ่งเก้าศูนย์แต้ม หนึ่งสองสามแต้มไม่มี สองสี่หกแต้ม สองหกแปดแต้มไม่มีสองเจ็ดเก้าแต้ม สองแปดศูนย์แต้ม สองเก้าหนึ่งแต้ม สองสองสี่แต้มไม่มี ห้าสี่เก้าแต้ม ห้าหกหนึ่งแต้ม ห้าเจ็ดสองแต้ม ห้าแปดสามแต้มไม่มีห้าเก้าสี่แต้มไม่มีห้าสองเจ็ดแต้ม เจ็ดสี่หนึ่งแต้ม เจ็ดหกสามแต้มไม่มีเจ็ดเจ็ดสี่แต้มไม่มีเจ็ดแปดห้าแต้มไม่มีเจ็ดเก้าหกแต้ม เจ็ดสองเก้าแต้ม นี่ครับเนาะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ชุดนะครับ สิบสี่คู่นะครับ นะครับสิบสี่คู่เนาะนะครับสิบสี่คู่นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะกะเสียเอาไว้เพียงจำนี้นะครับจังว่าเบิ่งเหล็กเด่นเนาะนะครับว่าจะเด่นไปที่ตัวใดนะครับ นะครับเนาะนะครับสำหรับใน เลขคู่เด่นนะครับสำหรับคู่เด่นล่างนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่ ใส่สองสูตรในงวดนี้นะครับเนาะใส่สองสูตรหน่วยล่างนะครับเนาะนะครับ นี่ครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคู่เด่นเนาะนะครับเอากระชิลานเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับในคลิปต่อไปจังคอยเบิ่งเลขเด่นสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ